สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกๆ ท่านนะคะ วันนี้แอดพาชมถนนค่ะ ถนนหน้าหมู่บ้านของแอดนะคะ นี่คือชนบทค่ะ ตำบลธรรมมูลนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทค่ะ สะอาดไหมคะ ถนนของเรา ด้านหน้านี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ สวยไหมคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วค่ะ เป็นเวลาเย็นค่ะ ด้านล่างของถนนไปนั่นคือป่าพงนะคะ นี่คือธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติของหมู่บ้านของชนบท ยามเย็นค่ะ รถราจะน้อยแบบนี้ค่ะ ถนนใช้สอยของเราสะดวกสบายมากๆ เลยนะคะ เห็นหลอดไฟไหมคะ ไฟสว่างมากเลยนะคะ ทุกดวงเลยค่ะ ยามค่ำคืนเดินทางสะดวกค่ะ จะว่าไปแล้วหมู่บ้านเราก็เจริญนะคะ พัฒนาไปได้ดี เกิดจากภาษีของทุกๆ คน ของเพื่อนๆ ในประเทศไทยของคนไทยค่ะ เราจึงมีส่วนได้ใช้สอยร่วมกันแบบนี้ค่ะ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับต้นไม้ ป่าไม้ ภูเขา อากาศดีนะคะ นี่อยู่ชนบทค่ะ ไม่ใช่ตัวเมืองนะคะ เห็นภูเขาไหมคะ ภูเขานี่คือภูเขาของหลวงพ่อธรรมจักรค่ะ คือเขาธรรมมูลค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ พบเจอแต่สิ่งดีๆ ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แอดสวัสดีไหว้สวยๆ ทุกท่านค่ะ